โกโก้ ราคาพุ่ง ต้นพันธุ์โกโก้ มาแรง สวัสดีครับเพื่อนๆที่ ติดตาม ผมนะครับป๊อปโกโก้นะครับก็มารายงานสถานการณ์ หลังสงกรานต์เกี่ยวกับโกโก้สักนิดหนึ่งนะครับวันนี้โกโก้ราคามันสูงนะครับ พอราคาสูง เกษตรกรก็ เริ่มปลูกกันเพราะว่าหลังสงกรานต์มันก็มีฝนใหญ่เข้ามานะครับก็เป็นฤดูเพาะปลูกนะครับมีการสั่งซื้อต้นพันธุ์กันอย่าง มโหฬารนะครับแต่เหตุการณ์เนี้ยมันไม่มีใคร รู้ล่วงหน้ามาก่อนว่าต้นโกโก้ต้นกาแฟถั่วลิสงจะแพงได้ขนาดนี้ วันนี้เนี่ย ทองคำ จะแตะบาทละ 55,000 แล้วนะครับ เกษตรกรหลายคนคงจะไม่เข้าใจว่าทำไมทองถึงแพง นะครับ แต่ให้รู้ไว้ว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ทองคำแพงนั่นหมายความว่าอาหารจะแพงขึ้นด้วยนะครับ ทองบาทละ 55,000 โกโก้ก็ไม่แพ้นะครับโกโก้ตันละ 350,000 350,000 เป็นราคาในตลาดโลกนะครับประเทศไทยไม่ถึงหรอกประมาณ200บวกๆนะครับ 350,000 มันมีขั้นตอนในการไปขายด้วยนะอย่าเอา คำพูดของผม มาโจมตีวงการโกโก้นะบางคน มีจิตใจที่ค่อนข้างที่จะคิดไปในเชิงไม่สร้างสรรค์นะครับคือวันนี้เนี่ยโกโก้ราคาตันละ 200,000 สำหรับเมืองไทยเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นพืชที่น่าสนใจแล้วนะครับแต่ว่า ราคาระดับโลกเนี่ยมันไต่ไปถึง 350,000 บาทต่อตัน ด้วยเหตุผลที่ว่านะครับมันขาดแคลนกันทั้งโลกโกโก้มันมีข้อดีก็คือเราปลูกเพียง2ปีนะครับดูแล ดีๆนะเก็บผลผลิตได้เลยที่สำคัญก็คือ ต้องเน้นย้ำนะเพราะนี่คือการกลับมาของโกโก้รอบที่3รอบที่3เกษตรกรทางเหนือทางเชียงใหม่เชียงรายทางอีสานอุดรขอนแก่นยังผวาอยู่ยังกลัวอยู่นะครับใครดู EP แล้วอยู่ทางภาคอีสานภาคเหนือยังกลัวล้างสมองออกไปด้วยนะครับมันไม่ใช่เมื่อปี58แล้วนะครับอันนี้10ปีผ่านไปแต่เขาเรียกว่าแผลมันยังไม่หายดีนะครับเกษตรกรหลายคนยังไม่กล้าปลูกเหมือนเดิม นะครับ ด้านหลัง EP ของผมเนี่ยก็เป็นแปลงเพาะโกโก้นะผมกำลังเตรียมตัวนะครับนำต้นโกโก้ชุดนี้ส่งข้ามไปประเทศลาว นะครับประเทศลาวปลูกกัน หลักเป็นล้านต้นนะครับแต่ว่าไม่มีใครสามารถส่งต้นพันธุ์ตุ้มเดียว ล้านต้นได้หรอกนะครับเพราะว่ามันจะมีระยะเวลาในการโต ไซเคิลธุรกิจของต้นพันธุ์ต้นกล้าโกโก้เนี่ยคนที่อยู่ในพารามโกโก้ในจังหวัดชุมพรก็เริ่มที่จะเพาะโกโก้แต่ปัญหาคือลูกพันธุ์โกโก้มันไม่มีนะครับและเขาก็ไม่ได้เตรียมตัวมาแต่ผมทำโกโก้มานะครับยาวนาน เป็นเข้าสู่ปีที่10นะครับเราก็รู้ทิศทางว่ายังไงโกโก้ก็ยั่งยืนที่สำคัญถ้าในโซนเขตภาคใต้ตอนบนนะผมสามารถช่วยเหลือเกษตรกร มากกว่าครึ่งนะครับที่นำผลผลิตมาขายเรา ผม เป็น CEO ของแบรนด์พีโก้นะครับต่อสู้มา10 ปีเต็มนะ10 ปีเต็มที่ต้อง เขาเรียกว่า กว่าจะขยับมายืนในจุดนี้ได้เนี่ยไม่ธรรมดาครับ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้วก็ มีหลายบทพิสูจน์ให้เห็นว่าโกโก้มันคือทางเลือกที่ดีที่สุดในเวลานี้นะครับหลายคนเนี่ยปลูกลำไยมีปัญหาลิ้นจี่มีปัญหานะทางเหนือเชียงรายก็บ่นกันอุบเลยนะครับเพราะว่าราคาลำไยตกและตอนนี้เนี่ยภาวะสารแคดเมียมที่ปนเปื้อนในอาหารจีนก็ไม่เอา ส่งผลให้ทุเรียนนะครับที่ปลูกแบบเคมีตอนนี้คือมีปัญหาเลยนะครับอาหารกำลังขาดแคลนนะครับสารเคมีจีนก็ไม่เอาทุเรียนนะครับตีกลับมาเป็นร้อยๆตู้นะครับมันทำให้วงการอาหารโลกวงการทุเรียนสั่นคลอนนะครับดังนั้นแล้วเกษตรกรยุคใหม่กำลังหาทางเลือกให้วุ่นเลยว่า หากมันเป็นแบบนี้ไปคุมราคาไม่ได้คุมผลผลิตไม่ได้ปัญหาโรคเยอะเคมีเยอะ ฉันจะทำยังไงดี นะครับ วันนี้ เราก็มาสรุปกันที่ทางออกใหม่ของเกษตรกร โกโก้คือทางเลือกที่ดีที่สุด ทำไมผมถึงกล้าบอกว่าโกโก้คือทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับ วันนี้ประเทศไทยเสิร์ฟทุเรียนให้กับพี่จีนเพียงเจ้าเดียวนะและเพียง5 มณฑล เราปลูกทั้งประเทศนะครับเรามีทุเรียน ผมจำตัวเลขที่แน่ๆไม่ได้นะแต่ว่าเรามีทุเรียนทั้งหมด6 ล้านไร่นะครับไปดู EP ว่าทุเรียนมีทั้งหมดกี่ล้านไร่ลองไปดูนะแต่ว่าตัวเลขที่ผมกลมๆนะคือ6 ล้านนะครับ6 ล้านไร่เนี่ยมันสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศชาติมหาศาลนะครับมหาศาลนะครับ การส่งออกทุเรียนนะครับหลายแสนล้านไปที่จีนเจ้าเดียวนะ แต่ถ้าเรามองแบบเปิดใจมองแบบกล้าที่จะแบ่งปันให้กับพืชตัวอื่น โกโก้คือทางเลือกที่เป็นสากลนะครับเรา ปลูกเสิร์ฟแค่ประเทศเดียวยังมีมูลค่าหลายแสนล้านในการส่งออก ถ้าเราปลูกเสิร์ฟทั้งโลกล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น และโกโก้คือพืชที่ปลูกแล้วเสิร์ฟทั้งโลก นี่คือความสุดยอดของพืชตัวนี้นะครับ และวันนี้เนี่ยปัญหาที่เกษตรกรหลายคนกลัวมากๆเลย ปลูกแล้วไม่มีที่ขาย ผมเชื่อว่านะครับโรงงานจะ ตั้งทั่วประเทศจบในปี 2570 แต่ปัจจุบัน 2568 ภาคใต้เนี่ยลอยลำที่สุดนะครับภาคใต้มีถึง4โรงงานนะ ตั้งแต่พัทลุงนะครับมีโรงงานนะครับสงขลามีโรงงานนะชื่อซิงคูล่านะพัทลุงผมจำกลุ่มไม่ได้นะครับต้องขออภัยด้วยนครศรีธรรมราชมีไทยบุรีโกโก้นะครับชุมพรมีผมครับพีโก้ ภาคใต้มีถึง4โรงงานฉะนั้นแล้วการซื้อผลผลิตของภาคใต้เนี่ยมันก็จะคึกคักสักหน่อยเพราะเราไม่จำเป็นต้องเสิร์ฟที่อื่นนะครับเฉพาะส่งให้กับโรงงานภาคใต้4โรงก็เพียงพอแล้วนะครับวันนี้ก็เลยทำให้โกโก้เป็นพืชทางเลือกที่ดีที่สุดเวลานี้นะครับ ที่สำคัญคือโกโก้ปลูกแซมกับ ทุเรียนได้อย่างยอดเยี่ยมเลย นี่คือ key point สำคัญผมทำ สวนตัวอย่างนะครับให้กับสปก.ด้วยนะครับเรามีโครงการที่ทำร่วมกับสปก.ด้วยตอนนี้เนี่ย ที่ดินสปก.มีการจัดสรรนะครับและมีแปลงสาธิตที่เป็นโกโก้แบบผสมผสานปลูกทุเรียนด้วยปลูกโกโก้ด้วยนะครับวันนี้ที่ดินสปก.ผมก็ทำการวิจัยนะครับ4 ปีแล้วนะครับที่แปรรูปนะครับปลูกโกโก้ในสวนทุเรียนและได้ผลดีเยี่ยมนะครับเวียดนามบินมาดูงานนะครับรัสเซียบินมาดูงานญี่ปุ่นบินมาดูงานมีแต่พี่ไทยยัง เขาเรียกว่าอึกอักอึกอักยังไม่กล้าทำแต่ผมทำนำร่องมาถึง4 ปีแล้ววันนี้เนี่ยเกษตรกรที่ อยู่ซอย ทอนอมร่องบนนะอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรนะครับก็คือสวนผมอยู่ที่อำเภอทุ่งตะโกนะ ก็ได้มาศึกษาดูงานและเกิดก็เรียกว่าโกโก้ depression นะครับตอนนี้ในซอยผมทั้งซอยนะครับเอาโกโก้ไปแซมในสวนทุเรียนแล้วนะครับแล้วเรายังมีเพื่อนบ้านเช่นกาญจนบุรีมาดูงานราชบุรีมาดูงานเพชรบุรีมาดูงานนะครับแล้วก็ อีกหลายๆจังหวัดที่ผมไม่ได้เอ่ยนะครับเพราะว่ามีการนัดมาดูงานตลอดและโกโก้เนี่ยเป็นที่ประจักษ์เลยนะครับว่าใน4 ปีนี้นะครับโกโก้เป็นพืชที่ไม่มีฤดูกาล แต่ต้องปลูกคู่กับทุเรียนนะ ถ้าปลูกคู่กับทุเรียนโกโก้จะไม่มีฤดูกาลครับคือดินดีน้ำดีปุ๋ยดีคุณดูแลทุเรียนยังไงดูแลเหมือนเดิมนะครับ แค่นี้แหละเอาโกโก้ไปแซมนะครับระยะห่างประมาณ5 เมตรจากต้นทุเรียนนะครับแล้วก็เป็นวงกลมรอบเลยคือไปจัดสรรพื้นที่ในสวนเอานะครับแต่ละแปลงจะไม่เหมือนกันแต่ผมเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับหันมาทำเกษตรอินทรีย์ บอกเลยว่างานนี้เนี่ย อาหารขาดแคลนมันเป็นโอกาสเดียวของเกษตรกรไทยนะครับที่จะลืมตาอ้าปากได้ทองแพงนะครับอาหารแพงอย่าตกใจคุณต้องเป็นคนที่ครอบครองอาหารซะเองนะครับ มีอาหารเท่ากับมีชีวิตมีชีวิตไปสร้างอาหารได้นะครับถ้ามีเงินไม่มีอาหารจบนะครับ คิดให้ดีคิดได้ละเอียดนะครับนี่คือโอกาสที่ดีที่สุดของคนไทยนะครับกลับมาทำเกษตรอินทรีย์นะครับแล้วก็ลองเปิดใจนะครับเอาโกโก้ไปแซมในสวนทุเรียนดูแล้วท่านจะรู้ว่า โชคดีมากเลยที่กล้าปลูกพืชทางเลือกโกโก้นะครับวันนี้โอกาสมาแล้ว โครงการสำคัญของจังหวัดชุมพรนะครับนำร่องที่ดินสปก.ทั่วประเทศนะนำร่องที่ดินสปก.ทั่วประเทศนะครับใครมีที่ดินสปก.เตรียมตัวรับต้นพันธุ์โกโก้ฟรีนะจ๊ะนะครับตอนนี้นะครับผมกับสปก.จังหวัดชุมพรนะครับเรามีโครงการนำร่อง ปลูกโกโก้1ไร่หายจนนะครับมันจะหายจนได้ยังไงแค่ไร่เดียว มาคิดตามผมนะ1ไร่เราจะปลูกโกโก้ได้100ต้นนะครับโกโก้ถ้าวางระบบน้ำดีมีการจัดการที่ถูกต้องนะครับ1ต้นขอผลผลิตเพียง5กิโลถ้าปลูกสายพันธุ์ดีๆลูกผสมชุมพรน้ำหนักดีเมล็ดดีนะครับแล้วเปลือกบางจะได้เมล็ดโกโก้ เยอะนะครับแล้วก็น้ำหนักดีด้วย1ต้น5กิโลใช่ไหมครับ100ต้นคือ1ไร่เท่ากับ500กิโลต่อเดือนนะผมเอาแค่100กิโลต่อเดือนนะครับ500กิโลต่อเดือนพอนะครับวันนี้ผมประกันให้เกษตรกรนะครับที่อยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินสปก.ทั้งหมดในจังหวัดชุมพรกิโลกรัมละ15บาทนะครับวันนี้เอาแค่100ต้นนะ100คูณกับ15เท่ากับ 1,500 นะครับและคูณ กับ5กิโลต่อต้นต่อเดือนนะครับก็เท่ากับ เดือนละ 7,500 แต่ถ้าเราดูแลดีโกโก้มันออกได้มากกว่านั้นครับมันออกได้มากกว่า2ครั้งซึ่งถ้าหากว่าคุณมี100ต้นเดือนหนึ่งเก็บเพียง2ครั้ง ก็จะมีเงินประจำตำแหน่งนะครับของเกษตรกรเดือนละ 15,000 คิดตามผมไม่ทันนะเอา 7,500 คูณกัน2ครั้งก็จะกับ 15,000 คุณชนะปริญญาตรีไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทำงานเขาเรียกว่าปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีพนี่คือความอัศจรรย์ของโกโก้ครับและโกโก้สามารถแซมได้ทุกพืช ปลูกโกโก้วันนี้นะถ้าอยู่ในเขตใกล้ผมนะครับก็คือใกล้จังหวัดชุมพรผมจะไปดูให้นะครับสุราษฎร์เราไปกระบี่เราไปนะครับประจวบเพชรบุรีเราไปใกล้ๆผมจะไปนะครับ EP หน้าผมจะ ไป หนองคายแล้วก็จะเก็บบรรยากาศของจังหวัดหนองคายมาให้นะครับว่าโกโก้หนองคายมันคึกคักแบบไหนนะครับกดติดตามกด subscribe ช่องผมนะครับอาจารย์ป๊อปเกษตรอินทรีย์ไว้นะครับแล้วท่านจะไม่พลาดข่าวคราวเรื่องโกโก้ผมทำโกโก้มาเข้าสู่ปีที่10สำหรับตัวผมผมมั่นใจสุดๆแล้วนะครับวันนี้เจอใครเจอพี่เจอน้องผมชวนเขาปลูกโกโก้หมดผมไม่สงสัยในพืชตัวนี้เลยนะครับโกโก้คืออาหารที่คนทั้งโลกกินได้ นะครับวันนี้เรา ติดปัญหาเรื่องของการแปรรูปซึ่งวันนี้เทคโนโลยีการแปรรูปเครื่องจักรราคาถูกแล้วนะครับเมื่อก่อนเครื่อง grinding ตัวละ 3-4 หมื่นบาทนะวันนี้ครึ่งเดียวหมื่นกว่าบาทก็ซื้อได้แล้วนะครับและผมก็ยังมี คอร์สอบรมที่มาเรียนได้นะครับที่วิสาหกิจผู้ปลูกและแปรรูปโกโก้จังหวัดชุมพรเราให้ข้อมูลที่ถูกต้องและทำได้ทำง่ายนะครับถ้าอยากประสบความสำเร็จเกี่ยวกับโกโก้ให้มาหาผมอาจารย์ป๊อบเกษตรอินทรีย์ โทรมานัดก่อนนะครับ 0656655661 สอบถามปัญหาเกี่ยวกับโกโก้ได้ทุกเรื่องนะครับตลาดเป็นยังไงสนใจใครอยากจะเปิดใจทำโกโก้กับผมนะครับมาติดต่อผมมาเลยนะวันนี้เป็นโอกาสแล้วใครโทรก่อนได้โอกาสก่อนใครปรึกษาก่อนก็พบทางสว่างของธุรกิจโกโก้ก่อน โทรได้ตลอดนะครับนัดก่อนเดินทางมาหาผมที่คาเฟ่มาหาผมที่แปลงเพาะจะโทรหาโทรคุยอย่าลืมโทรก่อนนะจ๊ะ 0656655661 นะครับเบอร์ผมเบอร์เดิมนะครับเบอร์เก่าใช้ไหม 0625656668 ยังใช้อยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้เป็นของคาเฟ่ไปแล้วดีใจกับเกษตรกรนะครับเขตปฏิรูปอำเภอท่าแซะสปก.ด้วยนะครับได้รับต้นกล้าพันธุ์โกโก้จากสปก.นะขอบคุณผอ.ไอซ์นะครับแล้วก็ท่านรองผอ.เล็กนะที่ช่วยสนับสนุนโครงการดีๆให้กับเกษตรกรในพื้นที่ปฏิรูปสปก.จังหวัดชุมพรนะครับวันนี้ใครมีที่ดินสปก.อย่าลืมไปติดต่อสปก.จังหวัดนะครับเราแจกต้นพันธุ์ฟรีนะตอนนี้นำร่องก่อนจังหวัดที่1คือจังหวัดชุมพรซึ่งเป็นจังหวัดของผมโกโก้ลูกผสมชุมพรเกิดขึ้นที่นี่อยู่ที่นี่ฉะนั้นแล้วเนี่ยคนชุมพรปักหมุดนะครับใครดู EP นี้แล้วมีที่ดินสปก.อย่าลืมทักกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์ติดต่อกับทางสปก.แต่ละพื้นที่ไปนะครับแต่ละโครงการก็ต้องมีการนัดแนะจองนะครับเพราะว่าเป็นแต่ละพื้นที่นะครับยังไม่ทั้งหมดยังไม่ฟูทั้งประเทศนะครับแต่เชื่อว่าจะ ฟูทั้งประเทศเร็วๆนี้แน่นอนนะครับปลูกโกโก้ มีทางออกปลูกโกโก้มีทางพัฒนาชาติบ้านเมืองนะครับวันนี้เปิดใจให้กับโกโก้ครับแล้วผมบอกเลยว่านี่คือโอกาสที่ดีที่สุดของประเทศเรามาแล้วครับขอบคุณมากนะครับเจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ